ครับผมบอย ศิริชัยครับสวัสดีแฟนเพจของคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับวันไหนไม่ได้มานะครับกินข้าวไม่หลับนอนไม่อิ่มนะฮะ มื้อนี้มาพบกันกับบรรยากาศยามแลงนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกตามเคยสำหรับวิธีของหมอลำนี่เลือกบ่ได้ครับ งานจะต้องเดินหน้านะครับเรามีงานทุกวันแต่ละมือจะต้องทำการแสดง นะครับหลายคำถามที่ หลายๆคอมเมนต์หลายๆคำถามหลายๆความสงสัยที่บางคนมันอยู่คนละจุดมันก็ต้องคิดคนละมุมนะครับ สำหรับมื้อนี้เดินทางบ่ไกลครับจากจังหวัดมหาสารคามน่าสิประมาณ100กว่ากิโลครับแต่ว่าก็ต้องล่าช้าเพราะเรื่องของ ฝนฟ้าอากาศนะครับ แต่จังไดแล้วก็ต้องเฮ็ดได้ครับ เอาพี่น้องเข้ามาครับเข้ามาครับมันมีหลายคนที่สงสัยครับพี่น้องแฟนคลับมื้อนี้ผมก็สิขออนุญาตตอบถือว่าเป็นการดีที่เพิ่นตั้งคำถามให้ผมได้มีโอกาสสามารถอธิบายนะครับมื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่บ้านหนองค้อนไทยครับเอาพี่น้องครับเบิ่งศาลาเพิ่นเนี่ย ศาลาเพิ่นหลังใหญ่ครับบ่ครับ เนี่ยถือว่าเป็นหมู่อีกหมู่บ้านหนึ่งที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางศาสนา นะครับทำการแสดงอยู่บ้านหนองค้อนไทยตำบลกุตุ่มอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับออกจากจังหวัดชัยภูมิมาประมาณ 13-14 กิโลมาจะประมาณ14หรือ15กิโลนะครับมาทางอำเภอคอนสวรรค์นะครับหรือพี่น้องสิมาจากอำเภอพ้นอำเภอบัวใหญ่นะครับมาจากอำเภอแว้งหน่อยแว้งใหญ่อำเภอบันไพมือนี้นะครับทำการแสดงอยู่บ้านกุตุ่มตำบลหนองค้อนไทยอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับเขตแถวนี้รายงานหมอลำใจเกินร้อยเคยได้มาหรือแม้กระทั่งตั้งแต่สมัยก่อนตอนผมอยู่น้ำระเบียบวัฒนศิลป์นะครับก็ได้มีโอกาสมาทำการแสดงพี่น้องมาเบิ่งหลายครับมื้อนี้ก็ถือว่าสนามดีนะครับคันสภาพอากาศดีพี่น้องรับรองว่า บ่ต่ำกว่าหมื่นคนแน่นอนอยู่หน้าเวทีสำหรับค่ำคืนนี้ พี่น้องครับ คำถามแรกที่ผมสิตอบคือ เป็นหยังคือแสดงตากฝน บ่ย่านอันตรายบ่ไฟบ่ช็อตตี้นะครับสุขภาพสิเฮ็ดจังได พี่น้องครับ ผมถามแน่ว่ามีหมอลำคณะใดบ่ลำตากฝนบ่ ถ้าเป็นงานเจ้าภาพถ้าเป็นงานที่มีคนสิจ่ายเงินเฮาเนี่ย เฮาอยากได้เงินครับอันดับแรก อยากได้เงินอยากทำการแสดงคันบ่ขึ้นเวทีเลย ตั้งเวทีแล้วครับรถเดินทางมาถึงแล้วค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแล้วนั่นคือค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันเกิดขึ้นแล้วค่าคนงานเกิดขึ้นแล้วคนงานได้เฮ็ดงานเนี่ยได้แสดงบ่ได้แสดงผมกระจายเลยครับ นะครับผมก็จ่ายได้แสดงบ่ได้แสดงเราก็ต้องจ่ายเพราะว่าเขาทำงานแล้ว ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นประมาณ 6-7 หมื่นแล้ว นะครับคันเฮาได้แสดงเปิดไฟเปิดแสงสีเสียงไปเนี่ย เฮาก็บ่ได้มีเจ้าภาพก็สิบ่ได้มีข้อต่อรองเพิ่นก็ต้องจ่ายเงินให้เฮาผมก็ได้เงินมาปั่นน้องๆสมาชิกใส่ซึ่งข้อนี้ผมอธิบายกับทุกคนในคณะหมอลำใจเกินร้อยแล้วว่า ไปถึงงาน คันอุปสรรคมันบ่หนักหนาเกินไปจะต้องทำการแสดงเพื่อที่จะได้เงิน นอกจากเจ้าภาพสิย่างมาบอกว่า คุณบอยบ่ต้องแสดงก็ได้เดี๋ยวผมซอยค่านั่นค่านี่ไปเท่านั้นเท่านี้ อันนี้คือบ่มีปัญหาครับผมสามารถ จะหยุดได้ นะครับแล้วก็ คือถ้าเฮาสิเป็นฝ่ายหยุดเองเนี่ย ถึงในสัญญาสิระบุ ไว้ก็แล้วแต่ว่า พ่อเดินคณะหมอลำเดินทางมาถึงนี่จะต้องจ่ายเงินหมอลำทุกบาท อันนี้คือในสัญญานะครับสัญญามันสิมีข้อหนึ่งระบุว่าในขณะที่หมอลำเนี่ยเดินทางมาถึงงานเจ้าภาพจะต้องจ่ายเงินให้ครบทุกบาท ประการที่สองคือด้วยเหตุสุดวิสัยประการใดก็ดีนะครับที่สามารถบ่ทำการแสดงได้แต่หมอลำมาฮอดแล้วเจ้าภาพก็ต้องจ่ายเงินแต่ข้อนี้มันบ่สามารถที่จะ อธิบายได้คันเขาบ่ได้แสดงเขาก็ต้องพูดคันเจ้าภาพใจดีครับอีกอย่างนะครับคันเจ้าภาพเพิ่นบ่อยากให้อ่ะเพราะว่ามันบ่ได้เบิ่งเงียงเลยเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจเพิ่นอันนี้เขาก็สิยากแต่ว่าคันเขาได้แสดงอยู่นิดๆหน่อยๆหรือเวลามันฝนหยุดฝนหยังเขาก็ขึ้นแสดงมีความพยายามตั้งใจแสดงให้มันบ่มีเจ้าภาพบ้านใดสิมาต่อรองกับเฮาดอกครับอันนี้คือเฮาก็สิได้เงินจากคณะเจ้าภาพ ก็เลยตอบคำถามว่าเป็นหยังฝนตกคือต้องแสดงอันนี้คือข้อหนึ่งคือเฮาอยากได้เงินนะครับส่วนข้อที่สองครับข้อที่สองเนี่ยคือพี่น้องมาจาก บ้านตั้งไกลไทยตั้งบ้านมีความตั้งใจมาก โดยเฉพาะงานที่บางปะกงนะครับบางคนเดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรีบางคนจากโคราชบางคนจากสระบุรีลงไปเพื่ออยากสอดแจ้งกับหมอลำใจเกินร้อยเพราะหาโอกาสยากในเขตที่ไกลกรุงเทพมหานครบางคนเตรียมขาดงานลางานเพราะแสดงวันศุกร์ ลางานเลยวันศุกร์แล้วก็หยุดเป็นวันหยุดวันเสาร์เพื่อนลากกะล่าเพื่อหยุดยาว เพื่ออยากไปเบิ่งผลงานการแสดงของหมอลำใจเกินร้อย ในขณะที่กำลังแสดงฝนตกอยู่เรื่อยๆแต่พี่น้องยังซื้อบัตรซื้อตั๋วเขาชมการแสดงเนี่ย พี่น้องครับ ลูกน้องทุกคนสู่ คนจ้างเขาสู่ นะครับแล้วก็ คนเบิงสู่ เพิ่นยังมีน้ำใจซื้อบัตรลังไหลเขามาชมกังห่มเขามาชม เสียผมถอยนี่บ่ครับ มันเป็นไปบ่ได้เด้แล้วก็คณะหมอลำใจเกินร้อยตั้งชื่อมาเนี่ยชื่อมันชัดเจนที่สุดเลย ผมจะต้องรับผิดชอบต่อชื่อคณะคือใจเกินร้อยนี่หมายถึงคนสู่ชีวิตคันมันบ่เหนือบากกว่าแรงหรือมันบ่สุดวิสัยเกินไปนี่มันถอยบ่ได้ นะครับ ส่วนเรื่องความปลอดภัยนี่ผมเสียอธิบายให้พี่น้องฟังว่า ของคณะหมอลำใจเกินร้อยนี่เขามีระบบ safety นะครับเริ่มต้นจาก ทุกคนต้อง save ตัวเอง อันนี้ผมสิคุยสิบอกลูกน้องทุกๆคนเสมอว่า ผมก็สิเอาประสบการณ์ของผมนี่แหละที่อยู่ในวงการหมอลำมาบอกลูกน้องบอกทีมงานนะครับว่าเขาต้อง save เริ่มต้นโดยการ save ตัวเอง save แบบใดเขาอย่าไปแตะกับเหล็กเขาอย่าไปอีหยังเสียแล้วรองเท้าก็ต้องใส่ตลอด รองเท้าก็ต้องใส่ตลอดนะครับแล้วก็อย่าไปแตะกับเหล็กอย่าไปบายเด็กอันนี้เริ่มต้นจากการทุกคนต้อง save ตัวเอง อันดับที่สอง ปลั๊กไฟทุกปลั๊ก คือเขามีระบบกันน้ำครับ อันนี้บ่มีขายทั่วไปครับ มั่วผมผลิต ประดิษฐ์มันเป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาเองเพื่ออำนวยความสะดวกเวลาเจอฝน นะครับ เครื่องดนตรีมีเต็นท์กางครับ สามารถทำการแสดงได้ถ้าฝนบ่แห้งจนเกินไป ถ้าบ่เป็นลมพายุมา สามารถทำการแสดงได้ นะครับ อันดับแรก save ตัวเอง อันดับที่ 2ปลั๊กไฟทุกปลั๊กมีกันน้ำอันดับที่ 3 เครื่องดนตรีมีเต็นท์กาง อันดับที่4เฮามี stage box โตกระจายไฟทั้งหมด 4 จุด ทั้งไฟแสงสีก็แยกส่วน ทั้งไฟที่ใส่หลังเวทีที่ให้น้องๆสมาชิกใส่ ในการแต่งเนื้อแต่งตัวดิก็อีกส่วนหนึ่งครับ แล้วก็หน้าฮ้าน mix อีกส่วนหนึ่ง หลังเวทีมีสองส่วนคือซ้ายขวา ตรงนี้มันจะตัดไฟโดยอัตโนมัติหากมีการช็อตหรือไฟมันมีปัญหา มันสิ sensitive เร็วมากนะครับ อันนี้คือข้อที่ 4เป็นบ่ นะครับ แล้วข้อที่5คือเครื่องปั่นไฟของเขาเป็นเครื่องปั่นรุ่นใหม่ครับ ตัดเองโดยอัตโนมัติมันหลายชั้น มัน save หลายชั้น แต่ก็ขอบคุณเรื่องตัวเนี้ยเรื่องระบบไฟระบบอย่างนี้โอเคจบ ผมอธิบายแล้ว บ่มีปัญหา เพราะว่าเขามีระบบ safe ที่เขาวางแผนมาเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนเรื่องกสิมีแค่เรื่องสุขภาพ ผมก็บอกน้องๆทุกคนว่าทุกคนเนี่ย ในเมื่อเขาจำเป็นที่จะต้องแสดง เพราะว่าเขาอยากได้เงินเขาอยากรักษารายได้ที่มันกำลังจะมาอยู่ในกำมือของเราแล้ว นะครับ อาชีพเขาไม่ได้เลือกได้ทุกอย่างเลยครับ พี่น้องแฟนเพลงบ่เข้าใจนี่ผมบ่เป็นหยังก็ถือว่าผมได้เว้าให้พี่น้องฟัง แต่ว่าหมอลำนำกันนี่บ่เข้าใจนี่ผมถือว่าบ่ฮู้จักความ <laughs> มันมีหมอลำบางคนมาคอมเมนต์ผมนะครับ ว่ามักย่องว่าอีหยังผ้าเด็ก ผมถามเนี่ยว่ามีหมอลำคณะใดบ่ลำตากฝนลำครับ คันมีเจ้าภาพมาจ่ายเงินนี่รับรองว่าลำบ่มีหัวหน้าคณะใดบ่อยากให้ลูกน้องได้เงินดอก โดยเฉพาะในสถานการณ์แบบนี้นะครับ สถานการณ์ที่แบบว่าเราต้องมาลุ้นต้องเสี่ยงอยู่ตลอดว่า มื้อใดเขาสิตกงานเนี่ยทั้งนะครับ ทั้งสถานการณ์ ทั้งสถานการณ์โรคระบาดที่เขาได้หยุดงานไปเนี่ย6-7 เดือนมันหนักหนาสาหัสส่ำใด เราคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ไหมเราไม่ได้คิด นะครับเขาคิดว่ามันสิเป็นแบบนี้บ่เขาบ่ได้คิดเลย นะครับเขาก็ยังได้หยุดมา 6-7 เดือนเป็นไดลำบากบ่ครับ และในตอนเนี้ยบ้านเมืองสถานการณ์เหตุบ้านการเมืองต่างๆก็มาเป็นแบบนี้โรคระบาดก็ยังไม่หายดินฟ้าอากาศก็เป็นแบบเนี้ย มันทิ้งไม่ได้สักงานเลยนะครับ ถึงมันสิบ่ได้เป็นสถานการณ์แบบนี้ก็สร้างแต่เราทิ้งไม่ได้สักงาน มันไม่มีหน่วยงานไหนที่จะมารองรับ รายได้รายรับรายจ่ายของเรา มิฉะนั้นอันไหนที่มันจะอยู่ในกำมือของเขาเขาก็ต้องรักษาไว้ ถูกไหมครับ นะครับอันนี้คืออธิบายให้พี่น้องเข้าใจนะครับอยู่คนละจุดมันก็คิดคนละมุมนะครับในทุกสถานการณ์ผมบ่ได้เฮ็ดตามอำเภอใจผมปรึกษาสมาชิกปรึกษาทีมงานปรึกษาเจ้าภาพบ่ได้คิดเองบ่ได้เองทุกคนลงมติเห็นชอบว่ามือนี้ต้องลุยต้องแสดงก็ต้องแสดงครับ นะครับมันก็มีผมก็ต้องพิจารณาเบื้องรอบด้านทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันสิเป็นจังไดเฮาสิแสดงได้บ่มันสิผลดีสิมีมากส่ำใดผลเสียสิหลายส่ำใดบวกลบแล้วอันใดดีอันใดเสียข้อดีหลายเฮาก็ต้องเฮ็ดนะครับ ผมบ่ได้เป็นคนเก่งแต่ว่า ในการที่ผมในงานของผมผมก็ว่าผมเก่งอยู่ <laughs> แต่ว่าในงานอย่างอื่นผมก็บ่มั่นใจว่าผมสิเฮ็ดได้บ่นะครับ ผมก็ขอบพระคุณทุกทุกคนแฟนคลับ FC ที่ทุกท่านเป็นห่วงให้ความเป็นห่วงเป็นใยนะครับตั้งคำถามเข้ามานะฮะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือการเดินทางไกลสำหรับมื้อวานนี่ แต่ละงานเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ เจ้าภาพครับ ก่อนรับงานผมสิเจรจากับเจ้าภาพ ก่อนทำสัญญาว่า เมื่อนี้เขาเดินทางไกล ผมบ่สะดวกอย่างเช่นงานหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นงานของญาติพี่น้องผมครับอยู่สารคามเดินทางมาจากบางปะกง ถอยมากละ เดินทางมาจากบางปะกงผมก็บอกเจ้าภาพว่ามันสิเดินทางไกลเด้ออาจสิล่าซ่าเจ้าภาพสิเอาบ่ เจ้าภาพเลื่อนมือดีบ่พอดีเดือนตุลาผมงานผมเต็มทุกมือครับมีว่างมือเดียวก็คือมื้อคืนนี้แล้วมันก็เป็นวันเสาร์ที่เพิ่นอยากได้ ก็เอาโอเคก็เลยได้รับเพิ่นก็จากปกติจ้างหมอลำใจเกินร้อยในราคา 240,000 บาท 240,000 บาท เมื่อคืนนี้เจ้าภาพจ้างในราคา 280,000 บาทเพื่ออยากได้หมอลำใจเกินร้อยมาสมโภช ผมก็จำเป็นต้องรับผมก็ซึ้งในน้ำใจของเพิ่นบางสิ่งบางอยู่บางปะกงบางอย่างเขาเก็บลงแล้วตั้งแต่ตี 3นะครับเขาก็เดินทาง การที่จะให้มันปลอดภัยคือเว้าปืนว่าหมอลำนี่เสี่ยงมันเสี่ยงทุกด้านครับ บ่ได้เป็นเสี่ยงแค่ฝนตกบ่ได้เสี่ยงแม้กระทั่งการเดินทางบ่ว่าจะไกลหรือไกลก็สร้าง แต่ทุกคนมันเป็นอาชีพมันต้องยอมรับมันเสี่ยงเหมือนล่ะตำรวจทหารก็เสี่ยงมันบ่ เบ้าเลี้ยงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมันเสี่ยงเหมือนล่ะแม้กระทั่งนอนอยู่เฮียนเจ้าก็มีโอกาสตายได้ นะครับแต่เอาเพราะถ้าผมรับงานไกลแล้วผมเสียจังไหนครับกับลูกน้องผมคุยยังไงคนขับรถต้องได้นอนครับ คนขับรถเจ้าบ่มีสิทธิ์ที่มาเฮ็ดอย่างอื่น นะครับคนขับรถจะต้องได้นอน นอนพักผ่อนให้เต็มอิ่มรถเรือรถบรรทุกทุกคันนี่ผมเช็คทุกวันผมเติมน้ำมันทุกมื้อผมบ่ได้เติมแค่น้ำมันนี่ครับผมจะเช็คทุกอย่างน้ำมันฟันเฟืองน้ำมันเกลือน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟี้ยงท้าย น้ำมันเครื่องบ่ให้ขาดนะครับเบิ่งช่วงล่างเบิ่งล้อเบิ่งยางเบิ่งอหย่างผมเบิ่งทุกมื้อ ผมมีหลานชายมีทีมงาน ตรวจ นะครับตรวจทุกมื้อให้รถมันมี ความพร้อมในการที่จะเดินทางอยู่ตลอด งานไกลก็โชคดีไป มันก็บ่ได้ไกลทุกงานหรอกครับมันบ่ได้ไกลทุกงาน งานไกลก็โชคดีไปเฮาเฮ็ดเชียงมื้อนี้ก็บ่ได้เร่งรีบกันนะครับก็เฮ็ดงานสบายๆแต่งานไกลเฮาก็ต้องยอมรับว่าเฮาต้องได้เขี่ยวขอดกันธรรมดา นะครับผมอยากมีงานทุกมื้อครับอันนี้คือเว้าให้พี่น้องฟังผู้ใดได้ฟังมื้อนี้ก็ซอยบอกผู้เพิ่นบ่ทันได้เข้าใจให้ผมแน่นะครับอันนี้ผมเว้าให้ฟังโดยความเคารพโดยความเคารพและก็นับถือทุกๆคนนะครับพี่น้องอาจสิบ่ฮู้ก็เลยตั้งคำถามมาก็เลยเป็นการดีสำหรับผมที่ผมจะได้บรรยายได้เว้าให้ได้เว้าให้ฟังนะครับ เนี่ยนะครับน้องๆทุกคนเขากับมีแผนกหน้าที่เขารู้เวลาของไผของมันในการทำงานเนี่ย เป็นไงครับฝนตก เปียกแต่เขาก็เฮ็ดงานได้แม่นบ่ ใครก็
ต้องสู้ครับ
เฮาบ่มีงานนะครับดีกว่าพวกเราไม่มีงานใช่ไหม
ใช่
นะครับดีกว่าพวกเฮาบ่มีงานนะครับเงินมันหายากนี่แหละครับชีวิตของหมอลำนะครับมันบ่ได้เลือกได้ปานนั้นดอกครับมันบางอย่างมันก็เลือกได้อยู่แต่บางอย่างมันก็เลือกไม่ได้ นะครับอันนี้ก็เลยขอโอกาสเบาให้พี่น้อง FC แฟนคลับฟังนะครับ FC เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นธรรมดาเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้มาใช้ชีวิต บ่ได้มาเห็นการใช้ชีวิตทุกมื้อการทำงานนะครับ แต่หมอลำนำกันนี่บ่เข้าใจเนี่ยอันคณะลูกน้องผมนี่เข้าใจได้ผมคุยกันตลอด นะครับแต่ผมเห็นหมอลำคณะอื่นมาคอมเมนต์ผมก็รู้สึกว่าห่วยมันหมายความว่าไงวะ อ้าวเชอรี่เชอรี่นี่เชอรี่เขาก็มีวิธีการดูแลตัวเองในทุกสถานการณ์ สถานการณ์ฉุกเฉิน สถานการณ์คับขัน สถานการณ์ฝนตกเขาก็มีการวางแผนในการทำงานของเขาว่าทำยังไงเขาถึงจะดูแลสุขภาพเขาได้ทำยังไงเขาถึงจะสามารถขึ้นทำการแสดงได้ข้าวของอุปกรณ์เขาจะเก็บยังไงทุกคนมันเป็นอาชีพของเราเราก็ต้องรู้ใช่ไหม มือนี่จม <laughs> นะครับ เบาเบาเบาให้พี่น้องฟังนะครับ ก็จังซี่ล่ะครับพี่น้องครับอาชีพหมอลำนะครับ มันก็มีมือยากมือง่ายธรรมดามือใดยากนะครับ มือใดยากเขาก็ต้องอดทน มือใดง่ายก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเฮานะครับ คนที่จะมาเป็นหมอลำได้นี่ต้องมีใจรักอีหลีครับ เพราะว่ามันหนึ่งการดูแลตัวเองมันไม่ได้เต็มที่แน่นอน เพราะเราต้องเคลื่อนย้ายตลอด กินไม่ค่อยเป็นเวลา นอนไม่ค่อยเป็นเวลานะครับ พักผ่อนไม่ค่อยเป็นเวลา มันเหมือนกับการทำงาน 24 ชั่วโมง เราต้องอยู่ง่ายกินง่าย ไปง่าย อาบน้ำยังไงก็ต้องอาบ บางวันน้ำไม่สะดวก อาบน้ำคลองเขาก็ต้องได้อาบ อันนี้หมายถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วย้อนกลับขึ้นไป10กว่าปี 15 ปีที่แล้วเขาลำบากกว่านี้อีก มันไม่มีแบบนี้นะครับ ไม่มีเต็นท์บ่มีเต็นท์แบบนี้บ่มีลังเก็บของแบบนี้ มีแต่ถุงปุ๋ยใส่ชุดไปนะครับบ่มีเต็นท์แบบนี้บ่มีลังแบบนี้นะครับคันฝนตกมามือใดโชคดีลำอยู่ในวัดกับเขาศาลาวัด มือใดบ่มีศาลาวัดกับตากฝน หรืออัดกันขึ้นอยู่ทั้งรถนี่คือหมอลำ <laughs> อันนี้เว้าบ่ได้ซีเรียสเด้เว้าปันให้พี่น้องฟังนะครับ แต่ก่อนบ่ได้มีระบบ safety บ่ได้มีอีหยังที่มันท่านเดียวนี่ก็ยังถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันพัฒนาขึ้นมาแล้วนะฮะแต่ก่อนเขาลำบากกว่านี้ครับบ่ต้องไปคิดอีหยังหลายดอกครับ ทุกคนต้องสู้ทุกคนต้องมีอาชีพ ทุกคนต้องทำงานเพื่อปากเพื่อท้อง มันไม่ใช่แค่เราครับ อย่างเช่นผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวผมคนเดียว ถ้าตัวผมกับครอบครัวนี่ผมรอดนะครับ แต่มองดูรอบรอบผมเนี่ย300กว่าคนที่เขามาใส่ชีวิตรวมโดยที่เขามีความหวังว่าเขาจะมาหารายได้นะครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเขาด้วยลูกน้องแต่ละคนเขาก็มีครอบครัวมีลูกมีหลานมีพ่อมีแม่ที่เขาต้องส่งเสียทำยังไงเดือนหนึ่งเราถึงจะมีเงินเพียงพอที่เขาจะได้ดูแลครอบครัวของเขา อันนี้เป็นสิ่งที่ผมจะต้องคิดอยู่ตลอด เอาละครับวันนี้ค่ำแล้วผมก็จะขออนุญาตสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็แต่งตัวรอรับเจ้าภาพมื้อนี้ทำการแสดงอยู่บ้านกุดตุ้มบ้านหนองค่อนไทยตำบลกุดตุ้มอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิกำลังใจนั้นสำคัญที่สุด ความเข้าใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญ โอกาสเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ให้โอกาสซึ่งกันและกันฮักกันไว้ดีกว่าซังกันคันฮักกันแล้ว มันสิมีสิ่งดีๆ ติดตามมาขอบพระคุณครับ